สวยห้างแตก อั้ม พัชราภาเฉิดฉายที่งานอีเวนท์ ทำเฟนๆต่างพูดเป็นเสียงเดียวกัน ต้องเรียกว่าเป็นซุปตาร์ตลอดกาลจริงๆเลยล่ะค่ะ ถึงแม้ว่าเวลาจะผ่านไปนานสักแค่ไหน เธอนั้นก็ยังครองใจเฟนๆหลายๆคนเป็นอย่างดีสำหรับอั้ม พัชราภา ไชยเชื้อ โดยเมื่อวานที่ผ่านมาอั้มนั้นได้ไปออกอีเวนต์ฉลองครบรอบ แปด ปีน้ำหอมแบรนด์ดังของไทย แถมงานนี้เธอนั้นยังนั่งแท่นเป็นพรีเซนเตอร์อีกด้วยค่ะ และภายในงานสาวอั้ม พัชราภาของเราปรากฏตัวขึ้นนั้น เรียกเสียงฮือฮาให้กับบรรดาแฟนคลับที่ไปดักรอต้อนรับได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ และด้วยความสวยของซุปตาร์ซึ่งงานนี้ก็ทำเอาห้างแทบแตกเลยล่ะค่ะ เพราะคนเนี่ยไปรอเจอกันเยอะมากๆ โดยคลิปหนึ่งที่โพสต์ลงใน อินสตาแกรม นั้นเป็นแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมมากมายอาทิ คุณแม่สวยที่สุด สวยจริงค่ะ แม่สวยมากๆ คนอะไรไม่ยอมแก่ แต่เราเนี่ยแก่เอาแก่เอา สวยที่สุดเป็นต้น เรียกได้ว่าเวลาทำอะไรไม่ได้จริงๆเลยล่ะค่ะ สวยตลอดกาลจริงๆ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ